สวัสดีครับ ผมเบสจากบริษัท DEMETER ICT วันนี้จะพาทุกคนมาชมสาธิตวิธีการใช้งาน Gemini บน Google Sheets ครับ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกการสร้างตาราง ส่วนที่ สอง การจัดการข้อมูล และส่วนที่ สาม การวิเคราะห์ข้อมูล ไปรับชมกันได้เลยครับ อันดับแรกหากคุณกำลังเริ่มต้นวางแผน หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากอะไร หรือใช้ข้อมูลอะไรบ้าง คุณสามารถเลือกใช้เทมเพลตจาก Gemini ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Event Planning Product Management Product Roadmap และอื่นๆ อีกมากมาย เพียงไปที่ Insert คลิก Pre-built Tables จากนั้นเลือกเทมเพลตและปรับแต่งตามความต้องการได้เลยครับ ถัดมาจะเป็นการจัดการข้อมูล เช่น การจัดรูปแบบวันที่ การทำ Checkbox การทำตามเงื่อนไข และการทำ Pivot Table ก่อนอื่นมาดูไฟล์กันก่อนเลยครับ จะเห็นได้ว่ารูปแบบวันที่มีความแตกต่างกันในบางเซลล์ ดังนั้นผมจะให้ Gemini เปลี่ยนรูปแบบให้เหมือนกัน โดยไปที่ Side Panel แล้วพิมพ์ Prompt Change Column B to Date Format หรือสามารถพิมพ์ Prompt ภาษาไทยก็ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาถ้าผมอยากจะทราบยอดขายที่มากกว่า หนึ่งแสน บาท ผมก็จะให้ Gemini ช่วยไฮไลท์ข้อมูลให้เลยครับ โดยที่เราไม่ต้องเลื่อนหาเอง โดยใช้ prompt ว่า highlight total sale in column G that are above one hundred thousand Gemini ก็จะไฮไลท์ข้อมูลให้คุณได้เลยครับ หรือถ้าผมจะจะสร้าง Pivot tables เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลยอดขายรวมในแต่ละสาขา ผมก็จะพิมพ์ prompt ว่า create a pivot table to compare branch and total sales จะเห็นได้ว่า Gemini ได้สร้าง Pivot table ไว้อีกชีตแล้วนะครับ คลิกที่ชีตและดูข้อมูลได้เลยครับ และสุดท้ายสำหรับการวิเคราะห์ Insight ผมก็จะไปที่ Side Panel เหมือนเดิมครับ พิมพ์ prompt ว่า analyze the insight and show the top three highest sales จากนั้น Gemini จะสรุปข้อมูลต่างๆ ออกมาในรูปแบบกราฟและข้อมูลที่อ่านง่าย ชอบอันไหนก็ Export อันนั้นได้เลย หรือถ้าคุณต้องการรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์ถาม Gemini ได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะจบ demo ผมมีเทคนิคการเขียน prompt ใน Gemini บน Google Sheet เพียงพิมพ์ prompt ระบุ row column และชื่อชีต รับรองว่า Gemini จะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้แบบแม่นยำมากขึ้นแน่นอนครับ DEMETER ICT เราเป็น Google Cloud Premier Partner มีบริการเสริมและคอร์สอบรมการใช้งาน Gemini สำหรับธุรกิจ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่นี่เลยครับ